สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานกดยันยันกดเยอะๆนะคะคลิปนี้ที่ฉันคงตั้งชื่อว่าโสเลค่ะไปดูพวกต่อนตึงไม่ใช่ตัวตึงนะคะต่อนตึงของกกอกทั้งหลายนั่งโสเลกันอยู่ที่ร้านยายซอค่ะแต่ละคนรู้ดีแต่ละคนมีตรรกะมีอะไรยอดเยี่ยมไปฟังกันค่ะฮาดี
จะตั้งประเด็นเล่นน่ะอ่าก็คือ
อ๋
แล้ว
ว่า
อ
เนี่ย แล้วเนี่ยย่าเนี่ยเป็นอ่าเป็นพยานฝ่ายไหนฝั่งฝั่งทางลุง
เอ่อ จำเลย
อ๋อจำเลย อันนั้นเขาให้การเป็นประโยชน์มันก็ถูกแล้วไง
ใช่ ถูกค่ะ
เออเอองั้นก็จะเขาจะเลือกมาทำไม
แต่ถึงนะย่าอาชิ ย่าอาชิจะเป็นพยานโจทก์ร่วมนะคะ
เออ
ก็จะเป็นประโยชน์กับจำเลย
อ่า อันนั้นมันก็ไม่ผิด
อันนี้ เพราะอะไรคะ เพราะย่าพูดความจริง
เออ อันนั้นมันก็ไม่ผิด ถือว่าพยานฝั่งฝั่งจำเลยก็ต้องให้การเป็นประโยชน์แก่จำเลย
เออ
มันก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดอีก
แต่แต่ที่มันผิดก็คือที่มันเพี้ยนเพี้ยนก็คือ
อืม
อ่าทางฝ่ายโจทก์เนี่ย ให้การอ่าเป็นประโยชน์แก่จำเลยเนี่ยสิ
นั่นแหละเขาก็เขา
เออ
เออ
ก็พูดถึงในเรื่องว่าคนที่ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยน่ะได้ผลประโยชน์ได้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไง
อะ อ๋อเขาก็อ้างไป
อ้าง
อืม
ก็ไปถามแล้ว
ไป อืม
เขาบอกไม่ได้อะไรเลย เออถามว่าไปเลี้ยงข้าวหรือไปให้ตังค์เออไปใส่ซองไหม
เออ เออ
ก็จะหาเรื่องไงเข้าใจปะ
ไม่มี เออ
โอ้ จะหาเรื่อง
มันก็ไม่มีก็ไปถามแล้วไม่ใช่ไม่ถามเนี่ยเออถามเขามาแล้ว
อืม
เขาบอกไม่มี
ไม่มีค่ะ
เออไม่มี
นะ แต่ประโยชน์เนี่ยได้ คือได้ทำคลิป
เออเขาไม่ได้ให้ตังค์
ได้ทำคลิปได้ขายของ
เออแต่เขาที่เขามาเขาที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าแค่เขาพูดความจริงก็พอ เออเขาไม่ได้ตังค์อะไรหรอก
เออ ไม่มีค่ะ
เออ ถามว่าเสียเวลาก็เสียเวลาไปอยู่
ก็ถือว่าช่วยกัน
เออ อ่า
เพราะไม่งั้นความจริงก็จะไม่เปิดเผยสักที
ก็คนบ้านเดียวกันน่ะ
ก็คนบ้านเดียวกันไงคะ
เออ คนบ้านเดียวกันน่ะเขาเห็นอะไรเขาก็พูดอย่างนั้น
อืม ใช่ค่ะพี่แดง
แต่บางคนเนี่ยเห็นยังไง ไม่ได้เห็นอะไรก็ไปพูดอีกอย่างอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกต้องอย่างเช่น มีข่าวโคมลอยนะคะ พูดเนี่ยแหละ ในกรณีของน้องๆนะ
ใช่
ในกรณีของน้องๆ
อืม
ตอนนี้น้องๆก็ออกมาเป็น เอ่อ เรียกว่าเขาดึงออกมาเป็นตัวประกันแล้ว
อืม ประกันเป็น
ยิ่ง เป็นตัวประกันอืม
สังคม อ่า
เห็นแต่ไม่เห็นอุ้มนะพูดหมายความว่าไงวะ
ประกันในสังคม
เออ
เห็นยันอุ้มเลยเหรอ
ไม่เห็นเห็นแต่ไม่เห็นอุ้ม
อ่า เห็นเห็นอยู่กับน้อง
เห็นแต่ไม่เห็นอุ้ม
แล้วไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่น้องนะ
อืม เห็นไหม
อ๋อ
เป็นเป็นเพื่อนในกลุ่ม
อ่า
เออ
บอกเห็น เห็นอยู่ แล้วเวลาไหนอ่ะ <laughs> อยากจะถามเวลาซะหน่อยเนี่ย
เวลาไหนอีกนะ อืม
เออ เอออยากจะถามเวลาซะหน่อยเวลาไหน
ใช่ไหมคะป๋า อืมอืม
ก็ไปทั่วเนาะ
นะ
เว้าไปทั่ว
มันไม่เวลาเนี่ยมันไม่คาบเกี่ยวกับสักอย่างเลยนะ
ไม่คาบเลย
โอ้ยน้ำท่วมเนี่ยเออน้ำร้อน
เออ
ไม่คาบเลย คนละเรื่องกันเลย
ไม่คาบเกี่ยวเลย
โอ้ยต้มมาม่าถูกเลยนะนี่ต้มได้
โอ้โห
โอ้ยอยากจะต้มกับแม่ไง
ถ้ามีก็จะให้ต้มกินนะเนี่ย
งงไหม เอฟ ซี นะครับงงมากนะงานนี้นะครับอืม
กาน้ำก็มีแต่มันไม่มีมาม่า อะไรก็หมด
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะ เอฟซีสุดยอด
ยอดเยี่ยมไหม งงงงมากคือ
ยอดเยี่ยมเยี่ยม
งงมาก
คือพยายามน้าวโน้ม
โน้มน้าว
มาทำไม โน้มน้าวมาทำไม
เออ
ให้ให้มา
อือฮึ
คือมันไม่เห็นก็คือไม่เห็นสิ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็หลอกลวง
อืม
เอฟ ซี เข้ามา คือหลอก เอฟ ซี เข้ามาดูนะไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
อืม ใช่
อืม แต่บางคนก็ดัน
อืม
ต้องถามว่าไอ้คนที่ดัน ดันอยู่ปัจจุบันเนี้ย
อือฮึ
เขาอยู่ฝ่ายไหนเหรอ
ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า ที่ดันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะอืม
เอออยู่ฝ่ายไหนเหรอ อ่าถ้าคนกลางๆเนี่ย
นะ
ที่เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย เขาจะไม่ได้พูดแบบนี้นะ
อือฮึ อะฮะ
ถูกไหม
มดตอมแล้วนะมดป่า
ใช่ค่ะ
เออถ้าเขาพูดยาวๆเนี่ยมันจบ
ต้นต้นมาเลยใส่ตู้มาดับมา
อืม จบ
ทางไหนต่อ
จบไหม
จบค่ะ
ถ้าพูดแบบกักๆไว้เนี่ย บอกว่าเห็นลุงลับๆล่อๆอย่างเงี้ยคำว่าลับๆล่อๆนะ
อือฮึ อือฮึ อืม
อ่า แล้วก็พูดกักไว้แค่นั้นคาไว้อยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ อย่างนั้น
อ่าเขาคนคนฟังเนี่ยเขาก็จะเข้าใจ อ้าวลุงแกไปทำลับๆล่อๆใน
อืม
อ่า ในห้วยทำไม ใช่ไหมสงสัย
อืมใช่ไหม
เอามีความเกิดความสงสัย
อืม
แต่ถ้าพูดยาวต่อไปว่า อ๋อ อ่าแกไปรับรองคือไปส่องดูว่ามีเด็กอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่ากำลังหากันอยู่ถ้าต่อจากคำนี้ไปอีกเนี่ยมันก็จะจบ
อืม กำลังหา อืม ความอันนี้ก็จะเปลี่ยนกันเลยใช่ไหมอืม
คนก็จะเข้าใจ อ่ะ อ่ะ
เห็นไหมคะ
คือพูดง่ายๆมันทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนใช่ไหม
อืม
แต่อันเนี้ยเขาก็จะคิดไปแค่นั้นไง
อืม
อืมมันคิดไปต่อคนมันทำให้พูดให้คิดต่อก็คิดได้
ค่ะ อ่าค่ะพี่แดงอืม
อืมพูดให้ แล้วแต่คนพูดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องสุมหัวโสเหล่ครั้งนี้เนี่ยนะคะมันเริ่มมาจากศึกระหว่างสหายที่อยู่กกอก กับย่าชิที่ไปอยู่ดงดอกนะคะก็มีการพาดพิงถึงกันและกันไปมาอยู่หลายครั้งหลายครารอบนี้อาจจะหนักหน่อยเพราะดูเหมือนว่ามีการพูดถึงว่าทนายบางท่านก็พูดว่าถ้าได้เป็นคนขึ้นซักค้านจะซักค้านย่าชีให้ขี้แตกให้ไส้ไหลว่างั้นเถอะ ก็เลยมีการโสเหล่กันฝ่ายนี้ไอ้ฝ่ายตัวตึงต่อนตึงที่กกอกที่ไปสุมหัวกันที่ร้านป้าซอเนี่ย ที่ไปสุมหัวกันที่ร้านป้าซอเนี่ยก็พยายามพูดว่า จะเอาอะไรกับย่าชีแกนักหนาแกก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายแกก็โต้ตอบแค่ครั้งสองครั้ง ทำไมต้องมารุมแกทั้งหมดอย่างนี้นั่นโน่นนี่กันไปแต่อย่าลืมนะคะตอนแรกยายจำลองไม่ได้พูดถึงย่าอาชิเลยนะคะแกก็พูดถึงสหายของแกเรื่องที่เกิดขึ้นใครเม้มข้าวเม้มของอะไรของแกไปแกก็พูดแต่ปัญหาของแกเองแต่ย่าชีอยากทำคอนเทนต์อยากทำมาหาแดกเพราะอยู่กกอกไอ้คอนเทนต์กรรมกรมันขายไม่ได้แล้วก็เลยเล่นคอนเทนต์ด่าเพื่อนเก่าที่กกอก ก็เอาขึ้นมาย่าไม่พูดไม่ได้นี่เรื่องนี้ย่ารู้เธอก็ได้มาเยอะจาก เอฟ ซี เธอได้นั่นได้นี่โดยที่ไม่ย่าชีไม่ได้คำนึงว่าเขาไม่ได้พูดว่าเขาได้จาก เอฟ ซี น้อยแต่เขาพูดว่าของที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เขาสั่งให้แบ่งให้เขาทำไมไม่เอามาให้เขาทำไมอมไว้เองปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณยาย สหายจำลองของดิฉันเนี่ยได้นู่นได้นี่จาก เอฟ ซี จริงค่ะแต่มันมีบางอย่างที่ เอฟ ซี ให้มาแต่ไม่ได้เพราะว่าไอ้พวยกับอีเถิกบนอมไว้แกพูดถึงปัญหาของแกในจุดนี้ไม่ได้ไปเสือกอะไรเรื่องของย่าอาชีเลยแต่ย่าอาชีอยากได้คอนเทนต์ไปเสือกเรื่องของแกพอเริ่มเสือกปุ๊บ สหายจำลองมีเหลือจะหยุดปากแกก็ตอบโต้สิว่าอีย่าแห้งอย่ามาเสือกอย่ามาแสลนกับกู ด่ากันไปด่ากันมาอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่งค่ะตอนนี้มีเรื่องของเออสหายป้าถอนด้วยก็มีการลุมกันอีกรอบหนึ่งต่อว่าสหายป้าถอนทั้งที่ป้าถอนแกก็พูดถึงเรื่องย่าแพ็ค ไม่ได้พูดถึงอะไรอย่างอื่นเลยไม่ได้พูดถึงย่าชิแต่ย่าชิไปข้องแวะเขาทำไมพอโดนบ้างอู้ย่าชิน้ำตาคอย่าทำผิดอะไรเหรอผิดตรงมึงเสือกไง ผิดตรงมึงเสือกแล้วไม่สำเนียกเลยว่าไอ้ความชั่วความกากีของย่าชีที่ทำอยู่กกอกนั่นใครๆเขาก็รู้ทั้งหมู่บ้านเขาก็รู้เขาพร้อมจะเล่าเขาพร้อมจะแหกกี่ประจานนะคะ ทีนี้กลุ่มพวกนี้ก็มาโสเลกันไปโสเลกันมาโสเลกันแล้วก็เข้ามาถึงว่าที่พวกนี้ลุมย่าชี้เพราะว่าย่าชี้ให้การเป็นประโยชน์กับฝั่งจำเลย คืออิจฉาว่างั้นเถอะไม่ชอบที่ย่าชี้ให้การเป็นประโยชน์กับฝั่งจำเลย นายแดงก็อธิบายว่าอ้าวมันก็ปกติใช่ไหมพยานโจทก์ให้การเป็นประโยชน์กับโจทก์ พยานจำเลยก็ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลย นางขาเบียดก็แทรกขึ้นมาว่าต่อให้ย่าชี้เป็นพยานโจทก์ ก็จะให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยเพราะย่าชี้จะพูดแต่ความจริงแน่ใจแหละคะว่าเป็นความจริง ไอ้เรื่องที่ย่าเสียย่าอยู่แล้วดูเวลาและเป็นเวลาก่อนเก้าโมงไอ้เรื่องที่ต้องไปส่งกล้วยเนี่ย ย่าชี้ไม่เคยเล่ามาก่อนนะคะ เพิ่งมาพูดก่อนก่อนจะบอกว่าย่าไม่รู้เวลา พอหลังจากนั้นแล้วมาบอกว่ารู้เวลาสิก็ย่ามีโทรศัพท์ไงอันนี้เป็นความจริงเหรอคะ ถามว่าอันนี้เป็นความจริงเหรอ ตกลงความจริงมันคืออะไร ย่าชิเนี่ย พอบอกว่าย่าชิให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยเพราะว่าตัวเองเป็นพยานจำเลยทุกคนก็บอกว่า มันก็ปกติ มีพยานโจทก์บางคนด้วยซ้ำให้การเป็นประโยชน์กับจำเลย ก็เสียงยายซอแทรกขึ้นมาว่าเขาก็หาว่าไปรับสินบนไปรับผลประโยชน์จากเขานายแดงก็เลยอธิบายว่าไปถามมาแล้วไม่มีใครได้รับอะไรไม่มีใครรับซอง ทำไมจะไม่ได้รับคะการได้รับผลประโยชน์มันมีทั้งทางตรงทางอ้อมยายแตงโมเคยไหว้หัวคูที่ เอฟ ซี ไอ้พวยโอนเงินให้ ไอ้ขาหมูเป็นใครเป็นมือขวาของไอ้พวยจ่ายเงินให้ยายแตงโมตั้งเท่าไหร่ การเลือกยายแตงโมไปลำยวบยวบแล้วได้เงินไม่ใช่ผลประโยชน์หรอคะ เอาไข่ไปแจกเอานู่นเอานี่ไปแจกของเส้นของไหว้ไอ้จิกหงุดงูไม่ใช่ผลประโยชน์หรอคะ มีพยานจำเลยคนไหนบ้างไม่ได้รับผลประโยชน์ จากจำเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนุญาตให้ไปถ่ายคลิปเรื่องได้ไปลำเรื่องได้นู่นได้นี่ นายหว่างเองเห็นไหมคะ ยังได้บ้านได้รถได้นู่นได้นี่สารพัด ได้ไปหลายแสนว่างั้นเถอะนายหว่างเนี่ย และยายน้อมล่ะพยานโจทก์ มีพยานโจทก์สองคนที่ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยอย่างแน่นอนก็คือยายน้อมกับยายแตงโมยายแตงโมดิฉันยืนยันแล้วนะคะว่ารับเงินจาก เอฟ ซี ไอ้พวย ส่วนยายน้อมได้อะไรคะสวนยางอันนั้นว่างเว้นมาตั้งนาน ไม่คิดจะให้ใครไปทำ พอใกล้จะขึ้นศาลสงสารน้องแมนน้องแมนเป็นใครหลานยายน้อมค่ะ น้องแมนเลยได้ไปกรีดยางสวนนั้นกรีดกันครึ่งครึ่ง คือให้เต็มที่ช่วยเหลือเต็มที่ไม่ไม่ใช่ผลประโยชน์เหรอคะ นางดอนก็เป็นพยานโจทก์ ไอ้พวยอีเถิกพยายามจะเอาเงินไปให้นางดอนเขาก็รับนะคะแต่เขาให้การตามข้อเท็จจริงค่ะ เห็นไหมคะในสิ่งที่พวกคุณพูด แล้วมาพูดว่าพยานที่ยืนยันว่าเห็น <coughs> จำเลยตรงห้องตรงห้วยไปทำอะไรท่าทีมีพิรุธ เขาก็หากันปัญหามันอยู่อย่างนี้ค่ะเขาเห็นเดินลง เขาใช้คำว่าเดินลงมา นั่นคือมันเป็นตีนเขาต้องลงมาไอ้พวยให้การกับตำรวจว่าวันนั้นที่ไปหาหากับชาวบ้านไม่มีชาวบ้านสักคนบอกว่าไปกับไอ้พวยหนึ่งหลัก สองก็คือไอ้พวยบอกว่าไม่ได้ขึ้นเขาถ้าไม่ได้ขึ้นเขาทำไมมีคนเห็นเดินลงมา ความพิลึกมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปช่วยหาไปหากับใครบอกได้ไหม ไอ้พวยยืนยันมาไม่รู้กี่ชื่อแต่ทุกคนพอตำรวจไปสอบถาม เขาบอกว่าไม่ได้ไปกับพวย พิรุธมันอยู่ตรงนี้ค่ะนี่แหละค่ะเป็นพวกตัวต่อนตึงตัวตึงกกอกทั้งหลายที่พอไม่มีคอนเทนต์อะไรกันก็ไปนั่งโสเลกันนะคะช่วยกันพูดช่วยกันนินทาคนนั้นนินทาคนนี้นินทาคนที่ไม่ได้เป็นข้างไข่ข้างแคมของไอ้พวยทุกคนรู้ดีหมดยายซอรู้ดีมากนายแดงรู้ดีมากอีขาเบียดรู้ดีมากทั้งที่ตัวเอง ขาเบียดแม้จะอยู่กกอกแต่ไม่เคยได้ไปช่วยหานะคะ นายแดงกับป้าซอเพิ่งมาทีหลังตอนไอ้พวยมันได้ดิบได้ดีแล้วแต่รู้ดีจังเลย รู้ดีกับคนกกอกทั้งหมด จริงไหมคะ วันหลังถ้าว่างๆหาคอนเทนต์อะไรไม่ได้อยากให้พวกคุณทั้งสามนะคะทั้งยายซอทั้งขาเบียดทั้งนายแดงเนี่ยค่ะมาโสเลเรื่องนั้นค่ะเรื่องลูกสาวแอน เรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องชู้สาวเรื่องคาวโลกีในสวนยาง นายแดงเนี่ยเคยพูดมาทีหนึ่งแล้วตอนที่สมัยมานามีปัญหา เอามาพูดว่าไปอะไรกับใครไปได้เด็กไปอะไรยังไงไปหลงรักอะไรยังไง ถ้าต่อไปไม่มีคอนเทนต์นะคะลองโสเลเรื่องลูกสาวยายแอนหน่อยสิคะ ว่าไปเที่ยวตรอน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 ตามกระท่อม เอ่อ ในสวนยางของกระท่อมใครบ้าง ลองมาโสเลหน่อยค่ะ